อาณาจักรสยามกับจักรวรรดิรัสเซีย ผูกไม้ผูกมือผูกมิตรสร้างความสัมพันธ์กันมายาวนานกว่า 162 ปี อย่างคนที่ตามช่องนี้จะรู้ว่าฝ่ายที่มาขอเป็นมิตรก่อนนั่นก็คือจักรวรรดิรัสเซีย จุดเริ่มต้นนั้นย้อนกลับไปเมื่อ 162 ปีก่อน เมื่อราวปี 1863 บันทึกการติดต่อกันครั้งแรกระหว่างรัสเซียกับสยามเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 1863 เมื่อเรือเกรมักและเรือโนวิกเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร จากนั้นได้สร้างความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างครอบครัวชั้นสูงของอาณาจักรสยามและจักรวรรดิรัสเซีย จากนั้นรัสเซียได้ส่งคณะนายทหารเรือเข้ามากระชับสัมพันธมิตร 2 วาระ คือในปี 1873 และปี 1882 อย่างไรก็ตาม รัสเซียแทบไม่รู้จักสยามเลย ส่งผลทำให้ปี 1891 พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 ณ ขณะนั้นพระองค์ยังคงเป็นมกุฎราชกุมาร ได้เสด็จเยือนภาคตะวันออก และทรงเสด็จเยือนสยาม ซึ่งสมัยนั้นก็ตรงกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงได้ต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ จัดพระราชวังสารารมให้เป็นที่ประทับ ซึ่งมกุฎราชกุมารแห่งรัสเซียประทับพระราชหฤทัยมาก เป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของกษัตริย์ หรือพระราชอาคันตุกะที่สมพระเกียรติที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่สยามเคยทำ ปี 1897 รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก มีเป้าหมายเพื่อเยือน 12 ประเทศในยุโรปคือ อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรียฮังการี รัสเซีย สวีเดน เดนมาร์ก อังกฤษ เบลเยียม เยอรมัน ฮอลแลนด์ ฝรั่งเศส และสเปน มีกำหนดเวลาประมาณ 9 เดือน และประเทศที่รัชกาลที่ 5 มุ่งหวังมากที่สุด นั่นก็คือจักรวรรดิรัสเซีย ซึ่งพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 ก็มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับสยามมาก่อน และตอนนั้นพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์หรือซาร์แบบเต็มพระอิสรยศ ทางราชสำนักไทยก็ได้ถวายของต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ จนทำให้จักรพรรดินิโคลัสที่ 2 แห่งรัสเซีย ทรงพอพระหฤทัยอย่างสูงสุด จึงทำให้พระจักรพรรดินิโคลัสได้ทรงชักชวนให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ส่งพระราชโอรสไปศึกษาที่อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมันก็หลายพระองค์แล้ว หากมีพระราชประสงค์ส่งไปศึกษาที่รัสเซียบ้าง พระองค์ก็จะรับอุปถัมภ์เอง เสมือนพระญาติวงศ์แห่งพระราชวงศ์โรมานอฟด้วยผู้หนึ่ง นั่นจึงทำให้1 ปีต่อมา ปี 1898 รัชกาลที่ 5 ได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมขุนพิษณุโลกประชานาถซึ่งขณะนั้นทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษให้เข้าไปศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยมหาดเล็กตามพระราชประสงค์ของจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 แห่งรัสเซียต่อไป ซึ่งพระองค์นั้นก็เรียนเก่งสุดๆ ผลการสอบของพระองค์ในโรงเรียนนายร้อยปรากฏว่าพระองค์ทรงสอบไล่ได้ที่ 1 ทรงทำคะแนนได้สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของโรงเรียน ดังนั้นในนามของพระองค์จึงได้ถูกจารึกไว้บนแผ่นศิลาอ่อนของโรงเรียน เมื่อจบการศึกษาในปี 1902 ทรงได้บรรจุเป็นนายทหารม้าประจำกรมม้าฮุสซาของจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 แห่งรัสเซีย ปี 1906 ทรงเสกสมรสกับพระชายาชาวรัสเซีย และเสด็จกลับสยาม จากนั้นมีพระโอรสคือ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุฬาจักรพงศ์ ต่อมาพระองค์เจ้าจุฬาจักรพงศ์ได้สมรสกับอลิซาเบธเคอร์ลิงฮันเตอร์ ชาวอังกฤษ มีพระธิดาคือหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์ จากนั้นหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์ก็ได้สมรสกับเอเลนเลวี จึงมีบุตรชายชื่อ จุลจักรจักรพงศ์หรือคุณฮิวโก้จุนอเล็กซานเดอร์เลวี แหม่เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์นี่มันน่าทึ่งจริงๆ ขอวกกลับเข้าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซียกันต่อ ปี 1917 ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์รัสเซีย ซึ่งมันก็มีผลโดยตรงระหว่างความสัมพันธ์กับสยาม เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติรัสเซีย การล้มล้างราชวงศ์โรมานอฟ พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 ต้องสละสมบัติทำให้จักรวรรดิรัสเซียสิ้นสุดลง
Что вы сказали? Повторите.
ด้วยความโหด ร้าย
Господи, прости их, не ведают, что творят.
ถัดจากนั้นไม่นานพรรคบอลเชวิกภายใต้การนำของวลาดิเมียร์เลนินเข้ายึดอำนาจจึงถือกำเนิดเกิดเป็นสหภาพโซเวียต
Революция, о необходимости которой все время говорили большевики.
หลังจากปี 1917 ความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับรัสเซียหยุดนิ่ง ซึ่งมันหยุดนิ่งเมื่อหลายสิบปี ไม่มีการแลกเปลี่ยนทางการทูต ไม่มีความร่วมมืออย่างเป็นทางการ และประเทศสยามเองก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย เช่น การปฏิวัติสยามเมื่อปี 1932 เป็นการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง เลิกใช้ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เปลี่ยนมาใช้ระบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ที่หลักๆนั้นก็คือไทยต้องการสร้างความสมดุลระหว่างมหาอำนาจเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตน จนทำให้เกิดการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตและเปิดสถานทูตในกรุงเทพและกรุงมอสโก เริ่มมีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ระหว่างกัน ต่อมาปี 1991 สหภาพโซเวียตล่มสลาย จึงก่อให้เกิดสหพันธรัฐรัสเซีย ประเทศอื่นๆที่เคยอยู่ในสหภาพโซเวียตก็แยกตัวออกไปเป็นประเทศที่ปกครองตนเอง ไทยยังคงสถานะการทูตที่มีอยู่กับสหภาพโซเวียต แต่เปลี่ยนสถานะจากสหภาพโซเวียตเป็นสหพันธรัฐรัสเซียในฐานะผู้สืบทอด ปี 2003 ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ได้มาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์และเปิดโอกาสในการร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าและวัฒนธรรม ปี 2005 ไทยและรัสเซียได้ลงนามข้อตกลงว่าด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราหนังสือเดินทางธรรมดาร่วมกัน นั่นจึงทำให้คนไทยสามารถไปรัสเซียแบบไม่ต้องขอวีซ่า และคนรัสเซียก็มาไทยแบบไม่ต้องขอวีซ่า และความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซียก็ดำเนินมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน ไทยและรัสเซียยังคงรักษาความสัมพันธ์ทางการทูต ความร่วมมือในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การค้า การศึกษา และวัฒนธรรม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของความเป็นเพื่อนรัก เพื่อนร้าย ตั้งแต่อาณาจักรสยามกับจักรวรรดิรัสเซีย อาณาจักรไทยกับสหภาพโซเวียต และอาณาจักรไทยกับสหพันธรัฐรัสเซีย ถึงแม้จะเลิกคบกันบ้างด้วยความที่ทัศนคติไม่ตรงกัน แต่ก็ไม่ได้เคยตีกันเองเลย ยกเว้นนักท่องเที่ยวบางคนหรือเปล่านะ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าหากชื่นชอบคลิปแนวนี้ อยากให้แอดเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของประเทศไหนกับประเทศไหน อย่าลืมลงไปคอมเมนต์และดันกันมาให้สุดๆด้วยล่ะ เผื่อๆคลิปหน้าอาจจะเป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆสายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไวเสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Super Thanks Donate มาให้แอด เป็นกำลังใจให้แอดทำงานสุดๆ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ